ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ชื่นชอบเกม Ark Survival Evolved เหมือนผมนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมา ทำ ซีรีส์ของการ์ตูนเกม ARK Survival Evolved นะครับ ก็ ตอนที่ 1 นี้ผมจะไปจับมังกรลาวานะครับ เดี๋ยว ผมจะเท้าความถึงตัวมังกรลาวาก่อนครับว่ามันเป็นตัวไงและตัวโหดหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยว น้องๆรอรับชมได้เลยนะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ โอเค Let's go เราไปเริ่มกันได้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่าประวัติความเป็นมาของมังกรลาวากันเลยนะครับ มังกรลาวานั้นเดิมทีมันเป็นมังกรธรรมดานะครับ แต่ว่ามันถูกสาปแช่งให้มาอยู่ที่เกาะลาวา มันเลยได้กินลาวาเข้าไปนะครับ ตัวมันเลยมีสีแดงฉาน ดุจดั่งเลือดลาวานะครับ แล้วมันก็หน้าตา ดุร้ายมาก ซึ่งถ้าใครทำมันโกรธ มันจะโชว์พลังแห่งลาวาของมันออกมานะครับ การที่เราจะจับมังกรลาวานั้น เราต้อง ฆ่ามันให้ตาย1ตัวนะครับ ซึ่งมันอยู่กันเป็นคู่ครับ มังกรลาวา มันค่อนข้างที่จะโหด มันจะมีเพศผู้กับเพศเมียนะครับ ซึ่งเราต้องฆ่าตัวผู้ออกไปนะครับ แล้วเราก็จับตัวเมียมันมานะ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถเอามันมาไม่ได้นะครับ การที่เราจะจับมันเราต้องมีกองทัพเทพและกองทัพของหมาป่า ผู้โหดร้ายนะครับ ถึงจะจับมันได้นะ เพราะมันค่อนข้างที่จะโหดครับ เดี๋ยวเราลองมาทำให้มันโกรธดูเพื่อจะดูพลังของมันนะครับ ซึ่งมันมีหน้าอกและเลเวลที่เลเวลมาสูงมาก มันเป็นดูพลังของมันนะครับ เวลาใครทำมันโกรธ ไม่ว่าใครก็ตามที่บินเข้ามาใกล้ครับ มันก็จะโจมตีไปหมด ดูมันโชว์พลังแห่งไฟนะครับ มันโหดร้ายและดุร้ายมาก ซึ่งมันจะอาศัยกันเป็นคู่2ตัว เราจำเป็นต้องฆ่าตัวผู้ออกก่อน แล้วก็จับตัวเมียมาให้ได้ โอเค งั้นเดี๋ยว ผมจะไปเริ่มสร้างบ้านและ ตามหาพวกพ้องเพื่อที่จะมาฆ่ามังกรตัวนี้ แล้วก็เอาตัวเมียของมันกลับบ้านไปอยู่กับเรา เพื่อเสริมทัพในการจับมังกรตัวอื่นออกไป โอเค ซึ่งคนธรรมดาไม่สามารถลงลาวาได้ แต่มังกรพวกนี้มันลงลาวาแล้วมันไม่เป็นไร เหมือนการเพิ่มพลังและเพิ่มเลเวลให้มัน มันจะดุร้ายและโหดร้ายยิ่งขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มจับสัตว์และสร้างบ้านกันเลยนะครับ น้องๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ถ้าชอบ สามารถแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับ
โอเคเราก็มาเริ่มสร้างบ้านกันเลยครับ
ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันเลย บ้านที่เราจะอยู่กันนะครับ ก็ผมจะสร้างบ้านบริเวณใกล้เกาะลาวานะครับ เพื่อสะดวกต่อการไปจับมังกรลาวานะครับ มังกรลาวาผู้โดดเดี่ยวนั้น มันค่อนข้างที่จะดุร้าย อุ้ย ผมจำเป็นต้องใช้สัตว์ของผมนะครับ เคลียร์ทางเพื่อที่จะสร้างบ้านของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเคลียร์ทางก่อนเลย โอเค เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ทางออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นเราจะสร้างบ้านไม่ได้นะ ก็กองทัพของเราก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจับกองทัพหลังจากสร้างบ้านเสร็จนะครับ บ้านเราไม่จำเป็นต้องสร้างใหญ่มากนะ เดี๋ยวเราขยายไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว โอเค <laughs> เดี๋ยวเราเริ่มไล่ฆ่าสัตว์กันก่อนเลย เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้พื้นที่แถวนี้ในการสร้างบ้านนะครับ เอาดิ เอาดิ มาเรามาจัดศึกบูบูก่อนเลย เดี๋ยว เอาดิ เอาดิ มาฆ่าหมดอุ้ยมังกร มังกรธรรมดา มังกรธรรมดา มังกรพวกนี้โห เยอะมาก มังกรพวกนี้สู้กับมังกรที่เราจะไปจับไม่ได้เลยนะครับ มังกรจะไปจับ มังกรที่เราจะไปสู้ด้วยนั้นคือมังกรลาวา ซึ่งมันโหดร้ายและดุร้ายมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบฆ่าเจ้าพวกนี้ให้หมดก่อน เพราะเราจะได้มาสร้างบ้านโอ้ มาดิ มาดิ ไหนใครเก่ง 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 โอเค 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 ฆ่าให้หมด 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 โอเค ก็เดี๋ยวเราจะสร้างกันแถวนี้แหละ แล้วเราก็จะไล่จับสัตว์กันแถวนี้แหละนะ เราจะใช้กองทัพสัตว์พวกนี้แหละ ในการดำรงชีวิตต่อไปแล้วก็ไปไล่ฆ่ามังกรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราสร้างบ้านนะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านนะ หลบไป หลบไป โอเค เกาะเริ่มสะอาดแล้วนะครับ ตอนแรกสัตว์ป่าเยอะมาก โดโด โดโดเราก็ต้องฆ่า ก็ ถ้าน้องๆอยากให้มี part 2ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ อันนี้ก็เป็น part ที่1นะครับ ถ้าน้องๆที่ดูอยู่ถึงตอนนี้นะ แล้วอยากให้มี part 2ก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ part 2ด้วยนะครับ โอเค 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 เดี๋ยวผมเริ่มสร้างบ้านเลยแล้วกันนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา Let's go เดี๋ยวเราจะสร้างใกล้ๆน้ำนะครับ เพราะว่ามันจะได้อันนี้ได้นะ แบบจับสัตว์ลงสัตว์น้ำนะครับ เดี๋ยวเพราะว่ามันต้องมีอัปเดตสัตว์น้ำมาอีกนะครับ mod ตัวที่ผมเล่นนี่คือ mod เสริมนะครับ ไม่ใช่ mod ของตัวเกมนะเผื่อน้องๆที่ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวก็สร้างบ้านกันไปยาวๆเลย จะได้สร้างทีเดียวนะครับในการเก็บมังกรด้วยนะ มังกรของเรานั้นที่จะไปเอาเป็นมังกรลาวาผู้โดดเดี่ยวและดุร้าย ซึ่งเราต้องฆ่าตัวผู้ก่อนถึงจะได้เพศเมียมาครองโอเค อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ พอไหมเนี่ยผมว่าไม่พอแน่ โอเคเอาให้มันมีเหลี่ยมหน่อยครับมันจะได้แบบไม่เป็นบ้านทรงสี่เหลี่ยมเกินไปนะมันถ้าทรงสี่เหลี่ยมมันไม่ค่อยสวยนะ
โอเคตรงนี้เป็นทางขึ้นนะ ก็น้องๆที่ชื่นชอบเกมมาก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะตอนที่ผม live stream สดนะครับ ส่วนมากตอนที่ live stream สดอาจจะไม่ได้เล่นแบบเซิร์ฟออนไลน์บ่อยๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะ เพราะผมเล่นเซิร์ฟออนไลน์ไม่ค่อยเก่งครับแล้วก็สร้างบ้านไม่ค่อยสวยนะถ้าน้องๆอยากให้ผมทำอะไรก็บอกได้นะครับ พอสร้างบ้านเสร็จเราก็จะไปจับสัตว์ต่อนะรอดูอยู่หรือเปล่าจับสัตว์ที่จะมาใช้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะสู้กับมังกรเทพตัวนั้นไหวหรือเปล่านะมังกรปกติแหละแต่ว่ามันถูกสาปอะให้ไปอยู่เกาะลาวามันเลยกินลาวาเป็นอาหารนะครับมันก็เลยกลายเป็นมังกรลาวาในที่สุด ตัวของมันดุร้ายมาก
โอเคแล้วในที่สุดบ้านเราก็เสร็จนะครับข้างนอกอาจจะยังไม่สวยนะเดี๋ยวผมจะตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่สร้างบ้านเสร็จแล้วกันนะ
นี่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะบ้านของผมนะครับ ขอแปะข้างบนแบบ โอเค ก็เสร็จแล้วนะ นี่ก็คือข้างบนนะครับ ว่าข้างล่างที่ผมไม่สร้างเพราะว่ามันมีอันนั้นนะ มันมีแบบเป็นหญ้า ผมเลยต้องสร้างขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับ เป็นชั้นที่เราอยู่อาศัยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดแล้วค่อยขยายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามี part 2 part 3นะ นี่ก็เป็น part แรกและ part ที่1นะครับ เป็นการ์ตูน ARK Survival Evolved นะครับ ถ้าน้องๆคิดถึงการ์ตูนให้คิดถึงผมนะครับ FRONGZ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจับสัตว์กันเลย สัตว์ที่เราจำเป็นจะต้องจับนะครับ ก็คือ ตัวนั้นนะ ตัวแบบตัวโหดอะที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ บ้านเข้าได้ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะไปเตรียมของเพื่อมาจับสัตว์นะครับ โอเค Let's go เดี๋ยวน้องๆรอดูเลยนะว่าเราจะได้ตัวอะไรมามั่งนะครับ ผมจะจับไปประมาณ 5 ตัวนะครับในการไป
ของไปจับสัตว์กันก่อนเอ้ยนี่ไงเราต้องใช้ Dragon Gatling นะครับไม่รู้
ฆ่ามังกรเทพตัว นั้นนะโอเค Let's go ว่ามันจะยิงสลบหรือเปล่านะ เราดูว่าจะได้หรือเปล่า หลับแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องหาเนื้อน่องให้มันกินนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปเอาตัวสีแดงต่อ โอเคได้แล้ว มามากลูกพ่อ ตื่น ตื่นขึ้นมาขี่ได้เลย เดี๋ยวเราค่อยไปเอา status ทีหลังนะครับ เรามันไปแล้วว่า โอเคเดี๋ยวลองดูเอ้า ตัวสีแดงตาย นายทำเพื่อนเราทำไม โอ้4 ล้านค่อนข้างที่จะโหด นี่ตัวอะไรอ่ะอ๋อตัวหลับไม่ค่อยโหดนะครับ อย่าตีกัน อย่าตีกันในน้อง โอ้ยนกนี่ถึกจังวะ อย่าตีกันโอเค เดี๋ยวเราเอากีก้าตัวนี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวตั้งพาสซีฟกัน โอเครับ ได้ยังทำไมไม่ตื่น ทำไมไม่หิวสักที ได้แล้วกีก้า2ตัวนะครับกองทัพของเราจะใช้5ตัวนะครับในการไปต่อสู้เอาทีเล็กไฟฟ้าไปด้วย มา เจ้าทีเล็กไฟฟ้า เดี๋ยวกีก้าตาย โอเคหลับเรียบร้อย ตอนนี้มี3ตัวเดี๋ยวเราจะใช้5ตัวนะครับในการไปต่อสู้ กีก้ามีแล้ว ทีเล็กไฟค่อนข้างที่จะกาก หาอีก2ตัวเราจะเอาตัวอะไรดีอ่ะ จำเป็นต้องใช้อีก2ตัวลูกธนูเหลือแค่46ดอกครับเดี๋ยวเราใช้เป็นหอกยาสลบบ้าง <coughs> ตื้อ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  มีอะไรให้จับไหมนะ ไม่มีอะไรให้จับเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่เจออะไรจริงๆนะเนี่ย ทีเล็กแม่งไม่กินทักทีอ่ะ รีบๆหิวเร็วๆ เฮ้ยทำไมไม่มี เราต้องใช้สัตว์บิน1ตัว เพราะว่ามังกรมันบินได้นะครับ ซึ่งตอนนี้อุ้ย สวย เราจำเป็นต้องใช้สัตว์บิน1ตัว ช่วยด้วยเพื่อน เฮ้ย กิกาโนซอรัสตาย โหต้องจับใหม่ ไม่นะ ว่าเดี๋ยวเราลองเอาตัวนี้ไปลุยเลยดีกว่า เผื่อว่าจะสู้ไหวนะครับ ตัวนี้ก็โหดนะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลย ได้มาแล้วถุงมือ ไปลุย ถ้าสู้ไม่ไหวค่อยกลับมาหากองทัพไปเสริมอีกทีนึงแล้วกัน ตอนนี้ขอไปลุยเลยแล้วกันไป let's go เดี๋ยวดำ เดี๋ยวเราไปลุยกันที่เกาะลาวาเลยครับว่าจะสู้ไหวหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวลองดู อยากได้ว่ะ อะไร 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 มาอาละวาดก่อนเลย อาละวาดก่อนนี้ก็ได้ ว่าน่าจะสู้ได้นะ damage ไป ที่เล่นสายฟ้าเหรอ ไป มันอยู่ตรงไหนมังกร เราต้องเปิดมันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เราเสียเปรียบ อินโดเหรอ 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 ต้องหามังกรให้เจอนะครับ เฮ้ย มันที่คอ อะไร อ่อนแอ มังกรลาวาอยู่ไหน มังกรลาวาผู้โดดเดี่ยว โอ้กีกาโนซอรัส กีกาโนซอรัส เกกาวะ เกกะขวางทาง โหอาละวาด อาละวาดบ่อยมาก ดุเดือด เฮ้ย โดนสายฟ้าช็อต อยู่ไหนอะมังกรลาวา มันต้องอยู่ข้างบนแน่เลย เกกะ เกกาหน้า หลบไป นี่คือลูกสมุนมังกรลาวานะครับ เยอะมาก เจอแล้ว โอเค เรามาเจอเจ้าตัวลาวาแล้ว มา สู้กับข้านี่ โอ้ มันตีดอกละ1 ล้าน เราต้องฆ่าให้ได้1ตัวนะครับ เพื่อจะเอาอีกตัวกลับไป ผมสู้ไม่ได้เลย ถ้าผมไม่มีตัวตี เกกะ ผมจะกระโดดข้ามมันยังไงเอาตัวนี้ก็ได้ มาดิเจอกันข้างล่างหน่อย ลงมาสู้กันข้างล่างดิมังกร เออ ลงมาสู้กันข้างล่างดิวะ ลงมาสู้กันข้างล่างดิวะ แน่จริงก็มาสู้กันข้างล่างดิวะ เอกะ โอ้ผมสู้ไม่ได้ว่ะผมไม่มีตัวตีข้างบนอ่ะ เกะกะเว้ย เกะกะ สู้ไม่ได้ว่ะ กระโดดกัน เนี่ยมันไม่ยอมลงมาจาก บนอากาศ เออ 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 เออเออร้อนร้อนร้อน เราสู้ลำบากมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นถิ่นของมันนะ ตัวผมก็จะสลบแล้วด้วย อ๋ออากาศไม่โดน เออ มันไม่ยอมบินมาสู้กับเราข้างล่างอ่ะผมเลยเออร้อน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  โอ้มังกรผมสลบแน่เลย จะหลับแล้วมังกรจะหลับแล้ว โหเป็นว่าเราไปเปลี่ยนตัวก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เนื่องจากมันน่าจะสู้ไม่ได้เพราะว่ามัน ไอโดนนั้นนะครับมันอยู่ บนอากาศนะครับเราเลยจับไม่ได้ นี่เลยแล้วกัน ไม่ต้องไปไหนไกลโอ้โห I'm sorry หรือว่าเอามังกรตัวนี้หรือเปล่า เมื่อกี้ผมเห็นมิวทู เอามิวทูตายขอโทษ แล้วผมว่าเอามังกรตัวนี้ไปสู้ได้หรือเปล่า มาเจอกันหน่อย ไอชูจูฉันเลือกนาย หรือว่ามังกรตัวนี้ไม่มีค่าสลบกันแน่เนี่ย โอ้ นี่ยิงไปจนลูกกระสุนจะหมดแล้วนะยังไม่สลบอีกเหรอ โอ้ลูกกระสุนหมดแล้ว เราต้องยอมแพ้ก่อนแล้วกันนะครับ งั้นก็ part ที่1ก็ต้องขอยอมแพ้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมก็ได้เจ้ามังกรตัวนี้มานะครับมังกรสีม่วงนี้มานะก็เป็นว่ารอติดตาม part ที่2นะครับว่าผมจะจับไอ้มังกรนั้นได้หรือเปล่าผมต้องไปหากำลังเสริมก่อนอะตอนนี้แค่ตัวนี้มันสู้ไม่ได้นะครับเนื่องจากไอ้ตัวนั้นมันบินได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ part 1ก็ต้องขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะโอเคงั้นไว้เจอกัน part ที่2นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อรอชม part ที่2นะโอเคบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับกดติดตามด้วยนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายค่ะ